สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับ ครูกนิกาคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำใบงานนะ ใบงานเรื่องตัวสะกดนะคะ เราเรียนตัวสะกดไปแล้วนะคะ เราได้รับใบงานแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วเราก็จะมาทำกันนะคะ ใบงานของเราเป็นหน้าตายังไงมาดูกัน หน้าตาแบบนี้ค่ะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ครูจะพานักเรียนไปกินหมูกระทะนะคะ นักเรียนอร่อยไหม อร่อยนะคะ กินมากมันจะอ้วนค่ะ นี่ค่ะใบงานของเราหน้าตาใบงานของเรานะคะ มีทั้งหมด สามใบค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ สีเมจิก นักเรียนไม่มีไม่เป็นไรนะคะ สีไม้ค่ะ สีไม้จำเป็นต้องมีนะคะ ไกลกัน กรรไกร อะไรอีก กาวนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องมาทำกันในวันนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ค่ะ ดินสอยางลบ นักเรียนจะเขียนดินสอยางลบก่อนก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนกลัวผิด พร้อมยังคะ พร้อมแล้ว ขั้นตอนการทำของเรานะคะ มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ใบแรกของเรานะคะ นักเรียน เรามาดูใบงานหมูกระทะเขียนตามคำบอก เราเลือกรูปนะคะ ว่าเราจะเขียนรูปอะไร ไส้กรอก หอยแครง ปลา ลูกชิ้น บรอกโคลี เต้าหู้ เห็ด กุ้ง หมึก และก็หมูนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ ว่าเขียนตามคำบอกคำอะไรบ้าง แต่ถ้าสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับครูก็ทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกที่เราจะเขียนวันนี้ค่ะ คำว่า กระดาษ เตรียมตัวนะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่ากระดาษลงไปในไส้กรอกนะคะ นักเรียน เขียนถูกไหมคะ กระดาษ เขียนสวยๆนะคะ เสร็จแล้วคำที่หนึ่งค่ะ ครูอยากกินหอยแครงค่ะ ทีนี้ กระดาษ จากนั้นเขียนคำว่า หิวค่ะ หิว สะกดยังไงคะ หอ อิ วอ หิว ลืมไปนะคะ อธิบายนิดนึง กระดาษตรงมาตราหรือไม่ตรงคะ ไม่ตรงนะคะ เพราะสะกดด้วยสอ บอ ฤาษี หิวตรงมาตรา เพราะสะกดด้วยวอแหวนนั่นเอง คำต่อไป ไม่อยากใช้สีนี้ละ อยากใช้สีอื่นนะคะ สีเขียวดีกว่าค่ะ ชอบสีเขียว คำต่อไปครูก็จะบอกว่าคำว่า สวย สวยไปอยู่ที่ไหนดี สวยไปอยู่ที่ปลา เขียนสวยๆนะคะ สอ อัว ยอ สวย คำต่อไปค่ะนักเรียน คำว่า ปรากฏ ปรากฏ ปรากฏมีสองหยักนะคะนักเรียน สมมุติว่าเราเขียนครบหมดแล้วนะคะ ในกระดาษแผ่นนี้เราเขียนครบคำแล้ว เราจะทำยังไงต่อไปคะ เราก็จะระบายสี ให้สวยงามนะคะ เอาสีอะไรคะ สี สีเขียวนะคะ คุณชอบสีเขียว เราก็จะระบายหอยแครงสีเขียวได้ไหมคะนักเรียน หอยแครงในจินตนาการของเราค่ะนักเรียน เป็นสีเขียวนะคะ ระบายไปค่ะที่เราชอบนะคะ หอยอะไรคะ หอยแครง อยากกินหมูกระทะ อ่า คุณระบายสีเสร็จหมดแล้วค่ะนักเรียนค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะ ระบายสีเสร็จแล้ว
หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกิน
ปลา ปลา สมมติปลาครูเป็นสีม่วงนะคะ ปลาการ์ตูน กินได้ไหมคะ ปลาการ์ตูน
ไปเลยไม่ได้เลย คิดแล้ว
เราก็จะระบายสีไปแบบนี้ค่ะนักเรียน
ท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว
ระบายไปจนครบนะคะ อ่ะ คุณระบายครบแล้วค่ะนักเรียน กระดาษ กระดาษไส้กรอก ไส้กรอกสี สีชมพูนะคะ ถ้าสีชมพูมากๆกินได้ไหมคะ กินไม่ได้นะคะ เพราะไส้กรอกมันมีสาร ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย กินแต่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ นักเรียนควรระบายสีให้สวยกว่าคุณครูนะคะ สุดท้ายค่ะ ปรากฏ ใส่สีอะไรคะ ปรากฏ ปรากฏแปลว่าเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็น เขาเรียกปรากฏนะคะ คุณระบายสีสวยแล้วนะคะ สมมุติว่านะคะ คุณครูระบายครบทุกตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใช้กรรไกรค่ะนักเรียน กรรไกรค่ะ ตัดภาพนะคะ ตัดภาพปลาก่อนเลย ปลา ตัดกระดาษค่ะ อันนี้เป็นคำที่เราตัดออกมาหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นสมมุตินะ นักเรียนต้องตัดให้ครบทุกคำนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราเลือกคำนี้คำว่าหิว เราก็ดูก่อนว่าคำว่าหิวอยู่ในแม่อะไรนะคะ เราก็มาเขียนในกระทะของเราว่าแม่เกิลแบบนี้นะคะ พอเขียนแม่เกิลเสร็จ จากนั้นให้เราทำอะไรคะ กาวค่ะ เรามีกาวนะคะ กาวครูใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะ กาวค่ะนักเรียนแปะลงไปเลยค่ะ หิวเป็นแม่เกิล หอยแครงก็อยู่ในแม่เกิลนะคะคำที่สองค่ะนักเรียนคำว่า ปรากฏนะคะตอประตักเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่อะไรคะ เรารู้ว่าอยู่แม่กดเราก็มาเขียนค่ะนักเรียนค่ะว่าอยู่แม่กด เราเขียนไปแล้วเราก็แปะลงไปเลยค่ะก็จะเป็นปรากฏนะคะต่อมา คำว่าอะไรคะกระดาษกระดาษสบฤษีเป็นตัวสะกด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 อยู่ในแม่อะไรคะออกเสียงเป็นดอนะคะเป็นน้องเด็กค่ะก็เลยมาอยู่ในแม่กดนั่นเอง สุดท้ายค่ะคำว่าสวยสออวยอสวยเราก็มาเพิ่มตัวสะกดเข้าไปค่ะ ว่าเป็นแม่เกยสะกดก็คือกอเอยอเกยนะคะเราก็แปะลงไปเลย คำเรามีเยอะใช่ไหมคะเราก็เต็มตรงนี้พอดีเลยนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะเมื่อเราได้คำแล้ว เราก็มาเลือกคำค่ะนักเรียน คำที่ครูเลือกคำแรกก็คือคำว่าสวยนะคะสวยจากนั้นนำคำมาแต่งประโยคค่ะฉันเป็นคนสวยแบบนี้นะคะจากนั้นนักเรียนก็เลือกคำอื่นค่ะหนึ่งคำ สองคำสามคำสี่คำห้าคำหกคำเจ็ดคำแปดคำนักเรียนจะได้ประโยคทั้งหมด แปดประโยคค่ะนักเรียน และจากนั้นเราก็จะตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วแต่เลยนะคะนักเรียน เราจะวาดหมูเราจะทำหมูกระทะเป็นสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่เรา ก็ระบายสีไปเลยค่ะ สำหรับงานที่นักเรียนต้องส่งคุณครูนะคะนักเรียนใบแรกค่ะ มากระทูใบที่เป็น หมูกระทะนะคะนักเรียนผิดอันขอโทษค่ะไม่ใช่นะคะนักเรียนเอาใหม่ค่ะใบนี้ค่ะ <laughs> ใบที่เป็นหมูกระทะนะคะจากนั้นนักเรียนก็ส่งคุณครูและรวมทั้งแต่งประโยคนะคะมีทั้งหมดแปดประโยคด้วยกันนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนอย่าลืมแยกตัวสะกดให้ถูกด้วยนะคะวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะให้นักเรียนส่งครูที่โรงเรียนหรือในไลน์ก็ได้นะคะวันนี้ครูต้องขอตัวไปกินหมากกระทู้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ